ซุมื้อนี้สื่อออนไลน์มีบทบาทกับชีวิตของเราหลาย บ่ว่าจะเป็นการเดินทางไปไสมาไสก็จะพบสื่อออนไลน์ทุกรูปแบบ แต่ไผสิรู้ว่าสื่อออนไลน์แฮ่งมีหลายแฮ่งมีโทษ อันตรายกับตัวเราอย่างคาดบ่ถึง
มันเก็บเงินไหนมันบ่เอาไปแจ้งครูเลย มันเก็บใส่กระเป๋า มันนิสัยบ่ดีเลยมันเอาเงินไปเป็นของเจ้าของ เออ
มันเก็บเงินได้มันเอาไปแจ้งครูเขาน่ะสิโพสต์ลงเฟซ บักมัมเนาะมันเก็บกระเป๋าเงินได้แล้วมันเอาไปเป็นของเจ้าของ
แมนแทนที่มันสิเอาอันเงินที่มันเก็บได้เอาไปให้ครูเนาะแพ้ว ครูคะขออนุญาตค่ะขออนุญาต
ห้องค่ะ คุณครูคะหนูเอาคลิปมาให้เบิ่งค่ะ
โอ้โห การใช้สื่อเทคโนโลยีถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเราใช้สื่อเทคโนโลยีบอกถึงคนที่กระทำผิด มันก็จะเป็นผลดีต่อโรงเรียน ขอเชิญเด็กชายหม่ำครับ เพื่อนๆในห้องรู้ไหมว่าทำไมคุณครูถึงเรียกเด็กชายหม่ำออกมา
รู้ค่ะ
เพราะว่าเด็กชายหม่ำเขาได้สร้างความดีมีคุณธรรม โดยเก็บเงินได้แล้วก็นำมาแจ้งคุณครู ขอเสียงตบมือครับเด็กชายหม่ำด้วยครับ ดังนั้น ถ้าเราจะ ทำอะไร หรือว่าคิดจะแชร์อะไรเราควรศึกษาข้อมูล ให้เป็นความจริงก่อนอย่าเพิ่งไปแชร์สิ่งที่มันผิดๆโดยไม่มีการหาความรู้มาก่อน
การใช้สื่อสังคมออนไลน์ เป็นเรื่องไกลตัวที่สำคัญ หากแชร์ความผิดของคนที่ทำทุจริตจริงๆ ก็สิเกิดผลดีต่อสังคม แต่ถ้าแชร์ในสิ่งที่บ่เป็นความจริง ก็จะเฮ็ดให้คนดีดีได้รับผลกระทบจากการกระทำนั้น เมื่อเราใช้สื่อออนไลน์ควรมีสติและเฮ็ดให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
หม่ำเฮาขอโทษเด้อเฮาเข้าใจผิดเฮาบ่ได้ตั้งใจขอโทษอีหลี